ผืนป่าเขียวขจีโอบล้อมผืนน้ำสีดำที่ตั้งอยู่ใจกลาง เป็นภาพความสวยงามที่ธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมา ที่นี่คือทะเลสาบสีดำหรือทาเซกเมริมบุน ทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ในประเทศบรูไน ซึ่งเป็นที่รวมระบบนิเวศย่อยๆที่หลากหลาย สีดำของน้ำแห่งทาเซกมาริมบุนเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขทางกายภาพและชีววิทยา นั่นคือลึกลงไปใต้น้ำ มีการทับถมของรากไม้มาเป็นเวลาหลายล้านปี ทำให้มองเห็นผืนน้ำเป็นสีดำ ที่นี่ยังเป็นที่ตั้งของพิพิธภัณฑ์ทะเลสาบมาริมบุน เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาที ภายในพิพิธภัณฑ์มีการแสดงข้อมูลสัตว์ป่าที่พบได้ในบริเวณทาเซกเมริมบุน อาทิ ผีเสื้อสายพันธุ์ต่างๆ ลิงและนกหลากชนิด นักท่องเที่ยวสามารถเดินทางมาชมความสวยงามของทะเลสาบสีดำเมริมบุนได้อย่างใกล้ชิด ตามเส้นทางสะพานไม้ที่เชื่อมระหว่างที่ตั้งพิพิธภัณฑ์ทะเลสาบมาริมบุนกับเกาะปูเลาเจอลุนดง ในวันที่ท้องฟ้าสดใส เมื่อยืนกึ่งกลางสะพานไม้ จะสามารถมองเห็นประติมากรรมที่อยู่ใต้น้ำ นั่นก็คือซากบ้านเรือนของชนเผ่าพื้นเมืองในอดีต คำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่พิพิธภัณฑ์ทะเลสาบมาริมบุนทำให้เรารู้ว่า เดิมที่นี่เคยเป็นที่ตั้งของชนเผ่าพื้นเมืองของบรูไนที่มาตั้งถิ่นฐานด้วยภูมิประเทศแถบนี้ปลอดภัยจากการโจมตีของข้าศึก จึงไม่แปลกที่ในแต่ละวันจะมีนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบธรรมชาติ ได้เดินทางมาศึกษาระบบนิเวศวิทยาอันอุดมสมบูรณ์ ณ อุทยานแห่งชาติทะเลสาบมาริมบุนอย่างสม่ำเสมอ ความสมบูรณ์ของธรรมชาติและระบบนิเวศวิทยาในผืนป่าดิบเขตร้อน ทาเซกเมริมบุน จึงได้รับเลือกเป็นอุทยานแห่งชาติมรดกอาเซียนเมื่อปี 1984 ซึ่งเป็นการพิจารณาตามหลักเกณฑ์ความสมบูรณ์ทางระบบนิเวศวิทยา เอกลักษณ์ตัวตนความเป็นประเทศบรูไน ธรรมชาติของพืชและสิ่งมีชีวิตรอบๆทาเซกเมริมบุน รวมไปถึงแผนบริหารจัดการพื้นที่ที่ให้ความสำคัญต่อการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ส่งผลให้สิ่งมีชีวิตที่นี่มีความหลากหลาย ไม่มีสิ่งก่อสร้างมารบกวนธรรมชาติของพื้นที่ป่าและทะเลสาบสีดำแห่งนี้ ทีมข่าวสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย รายงาน